สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุขคน เมื่อนี้กสิพามาชมตลาดโคกระบือ มีงัวมีควายนะครับพี่น้อง สิพามาชมราคางัวกันครับพี่น้องมันสิถูกสิแพงส่ำใด เช้าวันที่1สิงหาคม2567ทุกวันพฤหัสนะครับพี่น้อง ครับ เช้าบรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับพี่น้อง งัวควายกำลังเข้ามานะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ บ้านหนองบัวงามตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอานะครับ ครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ
ต่อย ต่อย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 โลด
แล้วว่าขอเวลาอีก3
เท่าไหร่ครับแม่นี่เนาะ
แม่นี่17,000
10,700เนาะ
เออ
ก็ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ขายเรียบร้อยแล้ว
ขายแล้วโอ้10,700ขายแล้วครับ
เออ อืม
แม่บ่ท้องเนาะแม่ท้อง
แม่มันท้องอะไร
แม่ท้องเนาะ
อ่า
แม่ท้องครับ
อืม
แม่นั่นเท่าไหร่ครับ
แม่นั่นไว้21
21,000เนาะ
เออ
ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ต่อรองได้เนาะความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
พ่อปรุง
สูงหลายปานใดครับแม่นี่สูงหลายปานใด
ฮะ ก็สูงก็สิบ่140อยู่บ่
สูง 140นี่เนาะ
130 กว่านี่ล่ะ
เป็นงัวกลางเนาะ
เออ
งัวกลางครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งเอา21,000
ท้องคือกัน
ครับ ท้องเนาะ ท้องกับพ่อบ้านๆบ่ครับ
พ่อมันบ้าน
ท้องจักเดือนละ
ท้องได้3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่าครับพี่น้องครับเบิ่ง ครับพี่น้องโอ้มาเบิ่งเอาครับพี่น้องก็ต่อรองได้เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
845
845
เรียกว่า4330
4330เนาะ
แม่น
ครับ มาแต่อำเภอใดครับ
มาตั้งแต่นี่แหล้วอำเภอเมืองเขานี่
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวนี่เนาะ
น้องบัว เออ
ครับห้อย
น้องครับ
อันนั้นแม่นของ
บ่
อ้ายบ่ครับ
แม่น
ครับโชคๆมันๆครับ ของพ่อบ่นี่ อันบักเทิกนี่เท่าไหร่ครับนี่
อันอยากได้ สามแม่นบ่
13ครับบักเทิกน้อยได้13ครับ13,000เนาะ
ครับ
ครับ อายุจักปีแล้วพ่อ
อายุมันก็ บ่ทันได้ถึงปี
มันถึงปีเนาะ ครับ
งวด7 เดือน
งวด7 เดือนเนี่ยเนาะครับโอ้งามลำโตใหญ่หนาครับพี่น้อง งามโตเป็นเตาไปเลี้ยงครับ
ผู้มักเอาไปเลี้ยงไว้ถ้า
เอาไปเลี้ยงเนาะลูกพ่อใดล่ะพ่อของจักบ่
ลูกพ่อใดวูกันว่าลูกพ่อนี่
ลูกพ่อบ้านๆบ่ เดี๋ยว
เขาเจ้าว่าเจ้าทับดีอยู่เด้
ทับพ่อพันธุ์ดีอยู่เนาะ ครับเบิ่ง
เจ้าว่าเขาเจ้าทับพ่อพันธุ์ดีอยู่
ครับพี่น้องเอา
อันมันก็เป็นงัวซื้อไปซื้อมา
ครับซื้อไปซื้อมาเนาะ
คือกันซื้องัวในคอกเขาเจ้ามาคือกัน
ครับ ครับแม่นั่นเท่าไหร่ครับ
แม่นั่น อะไรเนาะอีพอสายเราว่า พอนั่นเราว่าเท่าไหร่พอ เท่าไหร่บุญนี่เราว่าเท่าไหร่บ่ฮู้ราคานำเรา
ครับ เพิ่นบ่รู้ราคาครับพี่น้องครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใด
ของผมบอก
ครับ
จำบ่เบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
เบอร์โทร ครับ เบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ครับ ว่า งัวกำลังเข้ามาครับงัวควายกำลังเข้ามา ครับพี่น้อง
062
062
384
384
8397
8397เนาะ เอามาตัวเดียว เอามาตัวเดียวเนาะ
เอามาคู่หนึ่งเลยเด้ ขายแต่บ่ท่านไหนลงรถ
ขายแล้วเนาะ ครับมันหมานพ่อ ครับไปเบิ่งต่อไปครับพี่น้อง โอ้แม่งามๆนี่เท่าใดครับพ่อ
เพิ่นอยากได้เศร้าเกียรติผมให้เศร้าหาเดี๋ยวนี้
อยากได้เศร้าเกียรติ
ครับ
โอ้เพิ่นเปิดเศร้าเกียรติอยากได้เศร้าหา
ครับผมให้เศร้าหา
โอ้ให้เศร้าหาเนาะ
ผู้นี่บ่
ผู้นี้เหรอ
ครับ
ให้เศร้าหา
เจ้าเท่าไหร่
โอ้
เศร้าเกียรติ
เป็นคู่แม่นบ่อันเศร้าเกียรตินี่พ่อ มัน
ส่วนเขาจะให้10,000
ตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับพี่น้องตัวแม่คือกัน ครับเศร้าเกียรติ โอ้ลูกพ่อใดเนาะคืองามเนาะ
บ่ขายเด้อนะ
แต่ให้ซื้อลุยเลยนะ
ครับ เบิ่งเอาครับราคางัวเจ้าของเพิ่นไปใส่บุ โอ้ พ่อว่า 27,000มันบ่ครับ
ครับ500อีกต่างหาก
27,000 27,500เนาะ
ครับ
สองตัวแม่นบ่พ่อ
สองตัว
สองตัวลูกพ่อใด
บ่มีพอครับ
บ่มีพ่อเนาะแต่
บ่มีพอตัวบ่มีใบ
โอ้ครับแต่ว่า คิดว่า
แต่ว่าเกิดได้
สายพันธุ์ดีเนาะพ่อเนาะสายพันธุ์ดีอยู่ผมว่าครับเบิ่งลำตัวสูงบ่140อยู่บ่พ่อ
ครับ จีอยู่ดอกตัวนี้
140เนาะเป็นแม่นางเนาะ
ครับ
แม่นางแข้งขาครับพี่น้อง 27,500ครับสองตัวครับอันนี้เป็นแม่สาว ครับ
เอาหน้าลงแม่น้ำแม่นี่ผมอยากลงเฟซแม่น้ำแม่
ครับพี่น้อง ครับ ครับ
ที่ว่าเป็นเจ้าของเนี่ย
ถือว่าเป็นเจ้าของเชียวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อันเบอร์โทรเบอร์ใด พ่อ
080
080
814
814
3387
3387เนาะ
ครับ
ครับเบิ่งสองตัวงามๆเลยพ่อติดต่อพ่อหยังพ่อ
พอบัวหน้าเรื่อง
พ่อบัวหน้าเรื่องเนาะ
ครับ
ครับ เอาครับก็โทรสอบถามเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับถ้าสนใจโอ้ราคา
สนใจพร้อมส่ง
พ่อเอาเนาะพ่อเนาะราคาถูกๆครับพี่น้องสองตัว ครับ มันหมานเด้อพ่อ
ครับผม
เออ
แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูก
แม่ลูกเท่าใดก็
แล้วเปิดไว้25,000
เปิด 25,000แม่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ครับพี่น้อง ครับแม่ลูก ตัวผู้แข้งขาโอ้ลูกงาม ลูกพ่อใดล่ะพ่อ
พอบ้านเขานี่แหละ
พ่อบ้านๆเนาะแม่สูงหลายปานใดเนาะ
บ่เป็น130กว่า40
130กว่า40นี่เนาะ
ประมาณนี้
ครับเปิดอยู่ที่เท่าใดก็พ่อ
สาวหา25,000
25,000ครับพี่น้อง ซื้อ แม่ลูกครับห้องว่างมันบ่พ่อ ผสมแล้วบ่
ที่ย่านเขาซื้อกันมาบ้านซื้อกันมาบริษัท
โอ้บ่ได้ถามเนาะครับพี่น้อง
ลูกมันใหญ่ครับ
ครับ
บางทีได้ผสมเลยเนาะลูกมันใหญ่ บ่แน่
พี่น้องโอ้ลูกงามๆเลย ครับพี่น้อง25,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ต่อได้อยู่
ต่อได้อีกเนาะอันนั้นแม่นบ่พ่อ
ก็มันมี ผมนี่
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
085
085
637
637
8172
8172เนาะ
ครับพอพ้น
พ่อพ้นเก่าครับมื้อนี้เอามาแม่ลูก สองตัวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ครับ
ครับ
มันหมานเด้อพ่อ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นงัวไทกี้บ่ครับนี่
ครับงัวไทกี่
งัวไทกี้นี่แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
แม่ลูกนี่โคมนี่ลูกเพิ่นบ่ครับ
แม่น
อ่านเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่ขาวลูกแดงแม่นี่กินนมกันนี่
โอ้ แม่ขาวนี่ลูกแดงเนาะ
ครับครับนั่นแม่ขาวลูกแดง
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
14,500อยาก
14,500กับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้อันนี้ก็13,500แม่นี่กินนมกันอยู่
13,500ลูกตัวแม่เบิดบ่ครับ ลูกตัวแม่เบิด
แม่น
ครับตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึง
ตัวนี้ก็แม่นบ่
บ่ครับอันนี้แม่น
อ๋อครับนี่เนาะ
อันนั้นบ่แม่น
ครับเบิ่งครับแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
13
13นะครับ
13ซื้อขายจนคนซื้อได้
ครับขายจ
ซื้อได้
ต่อได้คือเก่านะครับ
นซื้อได้ครับพี่น้อง ท้องบ่ครับนี่
ก็สิบ่ท้องอยู่บ่เพราะว่ามันอยู่ในงัวไอ้ฝูงเขาเพราะว่ามันมีฝูง
ท้ องที่ใดครับ
ท้อง คือว่าไงมีลูกมาสองตัวแล้ว
โอ้ได้ลูกมาสองตัวแล้วเนาะ
นี่สิเป็นท้องสาม
เปิดอยู่ที่13เนาะ13,000เนาะ
ครับครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
085
085
749
749
9339
93
39
39เอาบอกอีกนะครับ
085 749 9339
ศูนย์ โอ้ งัวไทกี้ครับพี่น้อง ครับโอ้งามๆลูกตัวแม่เนาะ
แม่นลูก
ลูกตัวแม่เบิดครับพี่น้องเอาครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับถ้าสนใจ มันหมานครับ
ครับ สวัสดีครับ ของพ่อตาลครับ
พ่อ เท่าไหร่ครับนี่
คู่เนี่ยเอา70,000ไป
โอ้นี่สองตัวนี่เนาะ
ครับ
เอา70,000เท่าไหร่พ่อ70,000 72,000เนาะ ครับเบิ่งโอ้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง อันลูกพ่อใดล่ะพ่อนี่
โอ้ยพอซื้อมาได้ดอก
ลูกสายพันธุ์ดีอยู่เนาะผสมได้มันบ่พ่อ
ผสมได้ซื้อมาให้พ่อพันธุ์เนาะ
อันมันได้จักปีแล้วพ่อ
อัน3 ปี
3 ปีเนาะได้3 ปีนี่ สองตัวนี้ 70,000
72,000
72,000เนาะ ครับเบิดพ่อ ผมนี่เท่าไหร่
แม่ลูกเท่าไหร่
25 25
25 25,000ครับพี่น้อง ลูก
สาวซี
อันบอกเบอร์โทร เบอร์โทร
095
095
034
034
3802ครับ
3802เนาะ
ครับ
ครับ ก็ติดต่อเข้ามาห้อยหยังครับ
ห้อยเหรียญครับ
ห้อยเหรียญมาจากบ้าน
บ้านนางงามครับ
บ้านนางงามเนาะ
ครับ
ครับโชคโชคมันมันครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องงัว นี่25,000ครับแม่ลูก ครับงามๆสีสวยๆสีแดงครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำเนเด้อครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งตลาดนัด ทั้งงัวทั้งควายนะครับพี่น้องครับพอได้เบิ่งกันนะครับมีตัวงามตัวขี้ไล่ก็ต่อเอานะครับพี่น้องครับทุกวันพฤหัสบดี ครับตลาด บ้านหนองบัวงามตำบลนาดานอำเภอ สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ